สำหรับช่วงรีวิวในวันนี้ก็คงจะเป็นเกมอื่นไปไม่ได้ กับเกมที่มีข่าวลือข่าวหลุดเยอะที่สุด และกระแสมาแรงที่สุด และกับชาว PC ก็น่าจะเป็นเกมที่รอ mod เกมนี้เยอะที่สุด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระแสตอบรับจากคนที่ได้เล่น demo ไปแล้ว หรือแม้แต่การโปรโมทจากผู้พัฒนาที่เขากล้าบอกเลยว่าเกมเขาดีจริง และผมก็ไปเล่นมาแล้วครับ run แบบวันเดียวจบเลย แบบสำรวจทุกซอกทุกมุมเลยด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะพาไปดูกันว่า Resident Evil Village มันจะดีอย่างที่เขาโม้เอาไว้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะมารับชมผมขอขอบคุณผู้ติดตามผมคุณกฤษณะมากๆเลยนะครับ ที่ส่งแผ่นเกม Resident Evil Village มาให้รีวิว แถมยังให้ยืมการ์ด capture มาใช้อีกขอบคุณมากๆเลยจริงๆ เอาล่ะ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับวิดีโอตัวนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักหน่อย จากนั้นก็ตามผมมารับชมกันได้เลยครับ ในเรื่องของ Resident Evil Village จะเป็นเรื่องราวที่ถูกสานต่อมาจากภาค 7 หลังจากที่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมของครอบครัวเบเกอร์ได้จบลง คู่สามีภรรยา อีธานวินเทอร์และมีอาวินเทอร์ก็ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันด้วยการสร้างครอบครัวเล็กๆ และได้ให้กำเนิดบุตรสาวที่มีชื่อว่าโรสแมรี่ แต่ในวันที่ดูเหมือนจะแสนธรรมดานั่นเอง คริส เรดฟิลด์และทีมก็ได้ทำการบุกเข้ามาสังหารโหดมีอาต่อหน้าของอีธาน และได้ชิงตัวโรสแมรี่ไป หลังจากที่อีธานได้สติกลับมาทุกอย่างก็ยิ่งดูเหมือนเป็นปริศนามากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากสถานที่ที่เขาอยู่มันจะไม่ใช่ที่ที่เขารู้จักอีกต่อไป แถมรอบๆข้างก็ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ดูเหมือนจะไม่ธรรมดากำลังรอเขาอยู่ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อีธานก็จะต้องช่วยโรสแมรี่กลับมาให้ได้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Resident Evil Village นั่นเองครับ สำหรับเนื้อเรื่องของภาคนี้ผมต้องขอบอกเลยว่าสนุกมากๆ กล้าพูดเลยว่านี่คือเนื้อเรื่องที่น่าจะทำดีที่สุดแล้วสำหรับ Resident Evil ทุกอย่างที่เราได้เห็นในภาค 7 ที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆ ในภาคนี้จะทำการเฉลยปมทั้งหมดที่หลายคนสงสัย ถึงแม้ว่าพอรู้ความจริงแล้วผมจะรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยแหละ มันจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่ผูกปมให้ผู้เล่นเกิดความสงสัย ตลอดการดำเนินเนื้อเรื่องก็เล่าออกมาได้ถึงเลือดถึงเนื้อ และก็ปิดท้ายด้วยฉากจบที่อาจจะเรียกน้ำตาใครหลายๆคน เอาเป็นว่ามันเป็นการสานต่อที่ยอดเยี่ยมมาก แถมในตอนจบเนี่ยมันพร้อมที่จะปูทางไปสู่เรื่องราวบทใหม่อีกต่างหาก รวมๆแล้วคือสนุกมากครับเนื้อเรื่องภาคเนี่ยแถมเข้าใจได้ไม่ยากด้วย และถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่เคยเล่นภาค 7 มาก่อน ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะในตอนก่อนเริ่มเกมเนี่ยเขาจะมีการเล่าเนื้อเรื่องย่อของภาค 7 ให้ฟังกันก่อนนิดนึง รับรองเลยว่าไม่มีงงอย่างแน่นอน มาดูกันต่อกับสิ่งที่ภาคนี้เขานำเสนอ ในภาคนี้ก็เหมือนเดิมครับ เขายังใช้ความเป็น first person เหมือนเดิม แต่ถ้าถามว่ามันมาแนวไหน ตอบยากมาก มันยำรวมความเป็นภาค 4 ภาค 6 แล้วก็ภาค 7 ไว้ในเกมเดียวกัน คือจะเรียกว่า action หรือ action horror ก็ได้ หรือถ้าจะมองว่ายังเป็น Survival Horror ก็ไม่ผิด พอพูดแบบนี้บางคนก็อาจจะคิดว่า อ้าว ถ้ามันมั่วแบบนี้เกมมันจะไม่เละแบบภาค 6 เหรอ ผมก็ต้องขอบอกเลยว่าไม่ครับ เพราะว่ามันทำได้ดีและก็ลงตัวมาก อย่างฉากไหนที่ควรจะระทึก มันก็จะระทึกแบบถึงใจเลย มันระทึกขนาดที่ว่า เฮ้ย นี่ใช่ Resident Evil จริงๆเหรอ หรือถ้าฉากไหนมันควรจะหลอน มันก็หลอนจัดเต็มซะจนบางทีเกม Horror แท้ๆเนี่ยมีอายไปเหมือนกัน dynamic ของอารมณ์ที่เขานำเสนอออกมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆครับ คุณจะรู้สึกเลยว่าเกมมันไม่มีจุดไหนเลยที่น่าเบื่อ แต่ก็น่าเสียดายที่รวมๆแล้วเขา drop ความสยองขวัญจากภาค 7 ลงไปพอสมควร จากเกมที่เคยโหดแหวะเลือดสาด ในภาคนี้มันก็พอมีแหละนะฉากแบบนั้นอะแต่ว่ามัน drop ลงไปเยอะมาก เขาคงคิดว่ามันน่าจะเข้าถึงยากเกินไปละมั้ง เพราะฉะนั้นใครที่กลัวภาค 7 ผมคิดว่าในภาคนี้ก็น่าจะเล่นกันไหวนะ แต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดใครจะมองว่ามันไม่ใช่ Resident Evil ผมก็ว่าไม่แปลกนะ เพราะว่ารวมๆแล้วมันดูเล่นใหญ่มาก ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกภาคหนึ่งเลยที่ Capcom น่าจะเจอประโยคที่ว่านี่มันไม่ใช่ Resident Evil คือก็น่าสงสารเหมือนกันนะทำเกมน่ากลัวคนก็ไม่กล้าเล่น พอปรับให้เข้าถึงง่ายก็บอกเสียตัวตนอีก แต่ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนในเรื่องแนวทางการนำเสนอ ถึงอย่างนั้นผมก็ confirm เลยครับว่าเขาทำออกมาได้ดีมากจริงๆ คือต้องบอกเลยว่าเขากล้านำเสนอออกมาได้สุดมาก ทางไหนที่แอคชั่นก็สุดทางแอคชั่น ทางไหนที่ horror ก็สุดทาง horror หรือแม้แต่ช่วงไหนที่มันหลุดโลกมันก็หลุดโลกเต็มที่ไปเลย ถ้าเกิดใครที่ชอบอะไรแบบนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เรื่องต่อมาที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของฉาก ในภาคนี้ต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องใหม่ของ Resident Evil เขาเลย เพราะจากเกมที่ผ่านมาตัวเกมจะนำเสนอฉากแบบเป็นเส้นตรงเป็น map เล็กๆ เน้นวนไปวนมามาโดยตลอด แต่ในภาคนี้จะถูกนำเสนอด้วย map ที่กว้างขึ้น และก็มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้กว้างขนาดเป็นเกม Open World แต่ทุกฉากมันจะมีซอกมีซอยให้เราเข้าไปสำรวจได้เสมอ ซึ่งผมแนะนำเลยว่าพยายามสำรวจให้ครบครับ เพราะบางทีมันก็จะพาคุณไปเจอกับไอเทมที่โคตรมีประโยชน์ต่อการเล่น นั่นแหละเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาที่เล่นผมถึงได้ทะเลถลายบ่อยมากกำลังดำเนินเนื้อเรื่องหลักอยู่ดีๆ เดินไปเจอเบาะแสหรือว่าทางแยกก็แวะแป๊บหนึ่ง บางทีประตูตรงนี้ในช่วงแรกก็อาจจะยังผ่านเข้าไปไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีไอเทมสำหรับเปิดทาง แต่พอเล่นไปไกลหน่อยจนได้ของที่สามารถใช้เปิดทางมาได้ เราก็สามารถวนเข้าไปสำรวจได้ และต้องขอบอกเลยนะว่าไอ้แบบเนี้ยมันมีทุกฉากครับ มันมีอะไรแบบนี้หมดเลย ถ้าเกิดเราเล่นแบบ speed อย่างเดียวแบบไม่สนใจฉากที่เขาซ่อนเอาไว้เลย ผมว่ามันก็เสียดายของนะ Capcom เขาอุตส่าห์นำเสนอแบบนี้ทั้งที แถมทำออกมาได้ดีด้วย เอานะเล่นให้เขาหน่อยก็แล้วกัน ส่วนพื้นที่หลักๆในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกก็คือหมู่บ้าน และอีก 4 ส่วนก็จะเป็นพื้นที่ของขาใหญ่ทั้ง 4 ที่เราจะต้องเจอ แต่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนไหน ทุกพื้นที่ก็จะนำเสนอแบบเดียวกันหมด นั่นก็คือจะไม่มีการบอกว่าเราจะต้องไปทางไหนไปทำอะไร มีแค่เบาะแสจากบทสนทนาหรือว่าข้อความจากเอกสารบอกว่าให้เราไปหยิบไอ้นี่ไอ้นั่นตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าไปยังไงไปทางไหน ไปงมหาเอาเอง และฉากทุกฉากก็โคตรซับซ้อน ทางแยกทางเชื่อมโคตรเยอะ แล้วไหนมันจะมีแค่พวกพื้นที่ที่แค่ให้เราเข้าไปเอาไอเทมที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าแผนที่ในเกมเนี้ยสำคัญมาก เพราะคุณจะหลงทางโคตรบ่อย คือนอกจาก Silent Hill แล้วเนี่ยก็มีเกมนี่แหละที่ผมเปิดแผนที่บ่อยมาก และข้อดีของแผนที่มันก็เหมือนกับภาค2 Remake เลย คือถ้าเกิดจุดไหนเป็นสีฟ้าก็แสดงว่าจุดนั้นเราเคลียร์หมดแล้ว ถ้าเกิดจุดไหนเป็นสีแดงก็แสดงว่าจุดนั้นยังไม่เคลียร์หรือว่ามีบางอย่างที่ให้เรากลับไปทำ และผมก็เห็นหลายๆคนบอกว่าฉากในภาคเนี้ยมันคือภาค4ชัดๆก๊อปภาค4มาเลย เอาจริงๆคือผมเล่นมาเนี่ยผมไม่รู้สึกเลยว่าผมกำลังเล่นภาค4อยู่ คือฉากที่เราเห็นว่ามันเหมือนภาค4เนี่ยความจริงมันมีแค่ 20-30% เองครับ ไปลองเล่นกันดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่ได้ก๊อปมา มันคือแรงบันดาลใจจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ผมต้องขอชมเลยก็คือเรื่องรายละเอียด ในภาคนี้คือภาคที่ต้องบอกเลยว่าเก็บรายละเอียดดีโคตรๆ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่อีธาน reload กระสุนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใน magazine เรายังมีกระสุนเหลืออยู่ อีธานจะทำการเปลี่ยนแม็กแบบ save mag นั่นก็คือเปลี่ยนแม็กใหม่แต่ว่าไม่ทิ้งแม็กเก่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ละเอียดยิบแบบภาค Outbreak ก็เหอะ แต่ก็ถือว่าพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยเขาใส่ใจขึ้นเยอะ หรือยกตัวอย่างพวกศัตรูก็ได้ เวลาที่มันกัดเราเสร็จเนี่ยมันจะมีการเช็ดเลือดที่มุมปากด้วยนะ เนี่ยคืออะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยมันละเอียดขึ้นเยอะจริงๆ ปกติแล้ว RE จะเป็นเกมที่ลักไก่พวกรายละเอียดพวกเนี้ยบ่อยมาก แต่กับภาคเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเขาใส่ใจเรื่องนี้เยอะขึ้นจริง ๆ และนั่นก็รวมไปถึงพี่คริสที่ใครหลายๆคนโวยวายในภาค 7 ว่าหน้ามันไม่เหมือนคริส ในภาคเนี้ยก็น่าจะสมใจกันแล้วนะ เหมือนเป๊ะเลย แล้วก็ไม่ต้องไปล้อเฮียแกแล้วนะครับว่าหุ่นหมี เพราะในฉากที่เราได้เห็นคริสแบบเต็มๆเนี่ยพี่แกยังหล่อเท่เหมือนเดิม ผม spoil gameplay ให้นิดนึงกันแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้เล่นเป็นคริสด้วย ขอบอกเลยว่าความบู๊ในตอน DLC Not a Hero ในภาค 7 เนี่ยดูเด็กน้อยไปเลย ทีนี้มาดูเรื่องศัตรูในภาคนี้กันบ้างดีกว่า ศัตรูหลักที่เราจะต้องเจอในภาคนี้จะถูกแบ่งออกเป็นโซนของมัน อย่างในปราสาทเราก็จะเจอพวกแวมไพร์พวกกากอย ในหมู่บ้านเราก็จะเจอพวกมนุษย์หมาป่า หรือในโรงงานเราก็จะเจอพวกมนุษย์ดัดแปลง ศัตรูทุกตัวจะมีคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับภาค 4 นั่นก็คือยังเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญาอยู่ แถมบางตัวมีการใช้อาวุธอีกต่างหาก และศัตรูพวกเนี้ยผมว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากภาค 4 พอสมควรเลย และไอแรงบันดาลใจที่ว่ามันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวพวกนี้นะครับ ไปลองเล่นกันดูแล้วจะรู้เลยว่าเขาสวิตแฟนๆภาค 4 เยอะมากจริง ๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นศัตรูประเภทไหนหรือว่าตัวอะไร ทั้งหมดก็ยังคอนเซปต์ของความเป็น Resident Evil อยู่ นั่นก็คือความเป็นอาวุธชีวภาพ ศัตรูในภาคนี้ทุกตัวจะเกิดจากการทดลองด้วยไวรัสทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า RE เอาพวกมนุษย์หมาป่าหรือว่าแวมไพร์มาใช้แล้วหาว่าออกทะเลเนี่ยก็เข้าใจตรงกันนะว่ามันยังไม่ออก และก็ในภาคนี้มันมีซอมบี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่น่ากลัวเหมือนกับภาคเก่าๆ แต่ก็พอจะลบคำว่าไม่มีซอมบี้ไม่ใช่ RE ออกไปได้บ้างแล้วนะ แต่บอกตรงๆเลยว่าผมค่อนข้างจะขัดใจ AI ศัตรูในภาคนี้พอสมควรเลย อย่างฉากนี้เหมือนเขาจะโปรแกรมไว้ว่าศัตรูตัวนี้ห้ามผ่านตรงนี้นะ จากฉากที่ควรจะน่ากลัวมันก็เลยดูตลกตลกไปซะอย่างนั้น หรืออย่างป้าแวมไพร์ขวัญใจหนุ่มๆชาวเกมเมอร์ก็ได้ ผมต้องขอบอกเลยว่าทำออกมาโคตรห่วย ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกว่ามันห่วยยังไง นึกภาพ Mr. X ในภาค 2นั่นแหละครับ มันตามล่าเราไม่ลดละก็จริง แต่มันก็ถูกเราหลอกเดินวนรอบโต๊ะได้ไม่ต่างกันเลย ถึงแม้ว่าภาค3รีเมคมันจะห่วยยังไง แต่ในเรื่อง AI Nemesis เนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่าป้าคนนี้เยอะ จริงๆเนี่ยผมถือว่าเป็นข้อเสียร้ายแรงเลยนะ เกมทำทุกอย่างออกมาดีนำเสนอออกมาแบบจริงจัง แต่ว่า AI ติงต้องไปซะอย่างนั้น จากฉากที่ควรจะระทึกมันก็เลยกลายเป็นฉากดูฮาไปแทน จริงๆ RE ยุคใหม่เนี่ยอะไรๆก็ดีนะ แต่ผมบอกตรงๆเลยว่า AI ศัตรูเนี่ยไม่เคยได้เรื่องเลยฮะ แล้วก็อีกเรื่องที่ผมต้องขอตำหนินิดหนึ่งก็คือเรื่องซับภาษาไทย ในเกมนี้ผมเจอจุดที่แปลผิดเยอะมาก มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบแปลไม่รู้เรื่องนะ แต่ในเรื่องบริบทคำพูดมันไม่ควรจะแปลแบบนี้หรือเปล่า หรือบางทีมันก็แปลผิดซะจนดูงงไปเลย คือผมฟังออกไงผมเลยรู้ แต่ถ้าเกิดคนที่เขาฟังไม่ออกแล้วเขาอ่านอย่างเดียวอ่ะเขาจะงงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครฟังออกลองเปิดซับแล้วก็ลองอ่านตามดูครับ จะรู้เลยว่าประโยคมันแปลกๆ แต่โดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่โตถึงขนาดเลวร้ายอะไรขนาดนั้น รวมๆแล้วยังถือว่าโอเคอยู่ แถมยังใช้คำวัยรุ่นอีกต่างหาก ถ้าเกิดใครไม่คิดมากแบบผม ผมว่าเรื่องเนี้ยมันก็พอมองข้ามได้นะ ทีนี้มาดูเรื่อง gameplay ที่เขาเอามาให้เราเล่นบ้าง ขอเริ่มจากตัวละครของเราก่อน เอาจริงๆเลยภาคนี้มันก็ยกระบบมาจากภาค 7 นั่นแหละ แต่ว่าถูกปรับให้เข้าถึงง่ายขึ้น ตัวละครทำอะไรได้เยอะขึ้น อย่างเช่นการบล็อก ถ้าเกิดเราบล็อกทันมันก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เรากดเพื่อที่จะผลักศัตรูออกไป การใช้ยาก็ไม่มีการแบ่งขวดเล็กขวดใหญ่อีกแล้ว แต่ทุกขวดจะกลายเป็นยาที่ฟื้นพลังจนเต็ม และก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันคือ first person แต่ในภาคเนี้ย first person จะเข้าถึงง่ายกว่าภาค 7 ขนาดผมเล่นด้วยจอยผมยังรู้สึกเลยว่ามันยิงง่ายขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแบบ hip fire หรือว่า aim down sight ก็ทำโคตรง่าย พวกกระสุนก็มีมาให้เยอะมาก เยอะไม่พอ craft เองได้อีกต่างหาก แถมยังสามารถซื้อจากพ่อค้าได้อีก เขาก็เลยต้องแลกมาด้วยการทำศัตรูให้มันอึดขึ้น บางตัวเนี่ยคือใช้กระสุนเป็น10นัดเลยก็มี แต่บางทีผมก็รู้สึกว่าเขา balance เกมแปลกๆไปหน่อย บางทีให้กระสุนเรามาเยอะมากจนเราสามารถยิงทิ้งยิงขว้างได้เลย แต่บางฉากที่ต้องใช้กระสุนเยอะมากก็ดันให้เรามาน้อยซะเหลือเกิน อย่างพวกเวลาต้องต่อสู้กับ mini boss ทั้งหลายเนี่ย ทั้งอึดทั้งโหดปะทะกันแต่ละทีถ้าเกิดกระสุนไม่พร้อมนะลำบากแน่ๆ คือบางฉากอ่ะมันบู๊ยับเป็น Call of Duty เลย แต่ว่าบางฉากมันก็กลายเป็นฉากลากเลือดแบบ Metro ได้เหมือนกัน มันลากเลือดกระทั่งที่ว่าบางครั้งเราถึงขนาดต้องมองหาตัวช่วยตามฉากต่างๆ เช่นพวกการใช้ถังน้ำมันหรือไม่ก็เอาฉากมากั้นขวางไม่ให้ศัตรูบุกเข้ามา หรือมีการทำลายถุงแป้งที่หมายถึงแป้งจริงๆอะนะ เพื่อใช้ในการฉาหนีออกจากการต่อสู้ เนี่ยคือบางทีมันลากเลือดซะจนความเป็น survival horror มันชัดเจนเลย แต่ก็น่าเสียดายที่ moment แบบนี้มันมีน้อยไปหน่อย ส่วนในพวกอาวุธที่เขามีมาให้มันก็ทรงพลังมากขึ้น เพราะจะต้องใช้ตอบโต้กับอุปสรรคที่มันโหดขึ้นตามสถานการณ์ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่าจะชอบหรือไม่ชอบกับ gameplay ที่เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ผมก็ต้องขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเขาทำได้ดีมากจริงๆ ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วมันจะเอนไปทางบู๊แหลกซะมากกว่าก็เหอะ ทีนี้มาดูระบบ gameplay ที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคนี้กันบ้างดีกว่า จริงๆจะเรียกว่าเอกลักษณ์ก็คงจะไม่ได้ เพราะว่ามันคือการเอาภาค 4 และก็ภาค 2 3 รีเมคมารวมกัน อย่างกระเป๋าในภาคเนี้ยมันคือภาค 4 ชัดๆเลย มันจะเป็นช่องเล็กๆที่ให้เราหมุนอาวุธหมุนยาเพื่อเรียง item ในกระเป๋า ส่วนพวก key item กับสมบัติสำหรับการขายแลกเป็นเงิน มันก็จะมีช่องแยกต่างหากเหมือนกับภาค 4 เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าเกิดจะมีคนพูดว่าภาคนี้มันทำออกมาง่าย ไม่ hardcore เหมือนแต่ก่อน แล้วก็ในภาคนี้จะมีพ่อค้าขายของที่ชื่อว่าดุ๊กเหมือนกับภาค 4 เลย คือจะมีการขายอาวุธขายยาฟื้นฟูพลังชีวิต มีการรับซื้อของและก็อัปเกรดปืน แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีการขายกระสุนเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งที่รู้กันว่าภาค 4 มันไม่มี และอีกอย่างที่มีใส่เข้ามาในระบบการขายของก็คือระบบการทำอาหาร ดุ๊กจะให้เราออกไปตามหาวัตถุดิบตามที่กำหนดเพื่อมาทำอาหาร อาหารพวกนี้ก็จะคล้ายๆกับยาฉีดในภาค 7 นั่นแหละ ที่จะช่วยทำให้เกมง่ายขึ้น เช่นเพิ่มความจุพลังชีวิตหรือว่าเดินไวขึ้น ในส่วนนี้มันก็เลยเป็นจุดดึงดูดที่จะทำให้เราอยากออกสำรวจมากขึ้น ถ้าเกิดอยากจะเก่งอยากจะให้ตัวละครเทพก็ต้องเล่นเยอะหน่อย แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่เหมือนพวก Far Cry อะไรแบบนั้น คือต้องไปลองเล่นกันเองดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่เหมือน แล้วก็อีตาพ่อค้าดุ๊กเนี่ยเขาไม่ใช่ชายนิรนามแบบพ่อค้าในภาค 4 แล้วนะ ในภาคนี้เขาจะมีบทบาทสำคัญมากในการดำเนินเนื้อเรื่องอีกด้วย และก็ไม่ต้องไปพยายามฆ่าเขาทิ้งเพื่อความสะใจแบบในภาค 4 เพราะมันทำไม่ได้ โอเค ส่วนในเรื่องปริศนาเนี่ยผมก็ต้องยอมรับเลยว่ามันง่ายขึ้นจริงๆ ส่วนมากมันคือการไปหยิบ key item ตรงโน้นตรงนี้มาใส่มาเปิด มันไม่มีปริศนายากๆแบบที่จะต้องตีความแบบแต่ก่อนอีกแล้วที่พอจะเข้าท่าหน่อยก็จะเป็นพวกปริศนาที่ต้องสังเกตนี่แหละ อย่างเช่นในฉากนี้มันจะให้เราจุดตะเกียงจากโคมไฟ 3 อัน 2 อันแรกเราก็แค่ผลักโคมไฟไปใส่จบ ส่วนอันสุดท้ายมันอยู่ไกลมากโคมไฟไปไม่ถึง เราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ จะทำยังไงดีถึงจะจุดไฟได้ ในตรงนี้ผู้เล่นจะต้องคิดเอาเลยว่าแบบไหนมันถึงจะเป็นไปได้ ส่วนมากคือปริศนามันจะเป็นแบบนี้หมดเลย อาจจะมีคำใบ้ให้แต่ก็ไม่ได้มีเฉลยที่ชัดเจน เน้นสังเกตกับทำสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เอา แต่ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกเกลียดเลยก็คือไอ้ปริศนาลูกกลิ้งหินเนี่ยแหละ มันจะให้เรากลิ้งหินจากต้นทางไปสู่ปลายทางโดยที่หินห้ามตก บอกตรงๆเลยว่าไอ้ปริศนานี่แหละทำผมหัวร้อน ยังดีที่มันเป็นแค่ปริศนาที่ทำเพื่อเอาสมบัติไปขายเท่านั้น จะทำหรือไม่ทำก็ได้ เกมมันไม่ได้บังคับ ทีนี้มาพูดถึงความแปลกใหม่ในภาคนี้กันสักหน่อย อย่างที่ผมพูดไปในเรื่องการนำเสนอก็คือเกมนี้มันค่อนข้างที่จะมีหลากหลายอารมณ์ ฉากไหนที่ต้องสู้มันก็จะให้สู้แบบเต็มที่ หรือว่าฉากไหนที่เป็นแค่สคริปต์มันก็ไม่ต้องทำอะไรมาก พอพูดแบบนี้บางคนก็อาจจะคิดว่ามันจะเหมือนกับ Last Boss ในภาค 7 หรือเปล่า ผมต้องขอบอกเลยว่าไม่เหมือนครับ เพราะถ้าเกิดจำไม่ผิดมันจะมีแค่ฉากเดียวเองมั้งที่จะเป็นสคริปต์แบบภาค 7 ส่วนที่เหลือคุณจะได้สนุกกับการต่อสู้อย่างแน่นอน บางฉากทำผมตกใจเลยนึกว่าเราอยู่ในเกม Titanfall แต่คือน่าเสียดายเรื่องนึงไปหน่อย คือในภาคเนี่ยมันมีระบบขับยานพาหนะใส่เข้ามา อย่างฉากใน demo ที่ให้เราขับรถ พอในตัวเกมเต็มมันก็มีให้เราขับเรือนิดหน่อย แต่มันก็เป็นแค่ระยะสั้นๆ แถมเป็นทางตรงอีกต่างหาก ผมก็เลยคิดว่าในภาคหน้ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะไอการขับรถทัวร์ map เนี่ย คราวนี้มาพูดเรื่องกราฟิกกับ performance กันต่อ รู้กันอยู่ครับว่า RE Engine มันเทพอยู่แล้ว ภาพที่คุณเห็นในวิดีโอตัวนี้ก็คือภาพที่มาจากเครื่อง PS4 นะครับ แถมเป็นรุ่น slim ด้วย แต่ว่า frame rate ที่ออกมามันก็ดันลื่นไหลมาก โดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นฉากเปิดกว้าง frame rate มันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 30-40 แต่ถ้าเกิดเป็นฉากปิดก็จัดไปเลย 50-60 เฟรมแน่นอน ที่เขาทำให้เกมมันลื่นได้ขนาดนี้ ส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า CG นั่นแหละ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ใช้ CG หลอกตาเราไปเลย แถมถ้าเกิด object ศัตรูถูกทำลายเขาก็ทำลาย object นั้นทิ้งไปเลยเพื่อลดการกิน memory ลง แถมการทำลาย object ทิ้งเนี่ยผมว่ามันดูดีมากเลยนะ มันไม่ใช่แบบภาค4อะที่ศัตรูตายแล้วละลายจมดินอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีคอมแรงๆเล่นหรือว่ามีแค่ PS4 หรือว่า PS4 Pro เนี่ยก็สบายใจหายห่วงครับเล่นได้แน่นอน และก็ความสวยงามของฉากในภาคเนี่ยผมชอบความหลากหลายมากๆ ฉากในหมู่บ้านมันก็จะสว่างมีโทนสีที่หลากหลาย ฉากในปราสาทหรือว่าถ้ำมันก็จะดูอึมครึมมืดๆหน่อยๆ น่าเสียดายอะที่ผมไม่มี Ray Tracing ให้ลอง ใครที่ลอง Ray Tracing แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนข้อเสียมันก็มีครับ นั่นก็คือทุกเมนูเนี่ยมันจะต้องโหลดหมดเลย อย่างพวก Inventory ไอเทมในกระเป๋าหรือว่าพวกแผนที่ เวลาจะเปิดมันจะต้องโหลดก่อนเสมอ ในส่วนนี้ถ้าเกิดใครที่เล่นพวก PS5 หรือว่าคอมแรงๆที่มันมี SSD เนี่ยก็หายห่วงครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นเกมบน Hard Disk หรือว่า PS4 คุณก็อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อย บางทีโหลดนานเกือบ 10 วิเลยก็มี แล้วก็ถึงแม้ว่าเกมนี้มันคือภาพที่สวยที่สุดสำหรับ RE Engine ที่เคยทำมา แต่กับฉากที่มันมืดมันก็มืดจริงๆ ซึ่งผมขัดใจมานานแล้วไอ้ระบบเปิดไฟฉายเนี่ย คือให้ผู้เล่นเปิดปิดเองไปเลยไม่ได้เหรอ คือตัวเกมมันจะเซตไว้อะว่าฉากนี้มืดก็เปิดไฟแล้วกัน ส่วนฉากนี้ยังไม่มืดก็ไม่เปิด แต่สำหรับผู้เล่นอะคือฉากนี้มันมืดไง แต่ตัวเกมมันมองว่าไม่มืดก็เลยไม่เปิดไฟฉายให้ เรื่องนี้มันมีมานานแล้วตั้งแต่ภาค 7 ภาค 2 ภาค 3 รีเมคมีหมด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมระบบง่ายๆแค่เนี้ยทำไมไม่ให้อิสระผู้เล่นไปเลย และก็เรื่องนี้ร้ายแรงมากอาจจะไม่ได้เจอทุกคน ก็คือมีรายงานว่า PC บางเครื่องเปิดเกมนี้ไม่ได้เปิดแล้วจอดำซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ซวย คือพยายามแก้แล้วแต่ก็แก้ไม่ได้ จนผมตัดสินใจไปเล่นบน PS4 นั่นแหละ ถ้าเกิดใครที่เจออะไรแบบนี้ก็ลองแก้กันดูนะครับ มันอาจจะเข้าได้สำหรับบางคน แต่โดยรวมแล้ว RE Engine ก็ยังเป็น Engine ที่เทพมากอยู่ดี มีเกม Triple A เกมไหนบ้างอะที่ออกมาในช่วงนี้แล้วสามารถเล่นได้ที่ 60 เฟรมบน PS4 ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ 60 เฟรมทั้งเกม แต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลย แถมบั๊กในตลอดการเล่นผมไม่เจอเลยสักตัว คือไม่รู้จะอวยทีม dev เกมนี้ยังไงแล้วอะเขาเทพมากจริงๆ ส่วนเรื่องความคุ้มค่าสำหรับเกมนี้ผมต้องขอบอกเลยครับว่าคุ้มมาก มันอาจจะไม่ใช่เกมที่ยาวเป็น 20-30 ชั่วโมงก็จริง แต่จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกเต็มอิ่มกับมันมาก แถมจบเกมก็มีโหมดในตำนานอย่าง Mercenary ให้เล่นกันอีก และก็ดูทรงแล้ว DLC พี่คริสเนี่ยก็น่าจะมาด้วยซ้ำยังไงก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่าจะมาจริงหรือเปล่า ถ้าถามผมว่าแนะนำให้ซื้อราคาเต็มเลยไหม ขอพูดอย่างมั่นใจเลยว่าแนะนำครับ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าโดน RE3 Remake หักหลังไปเมื่อปีที่แล้ว ในปีนี้ Resident Evil Village ก็คือเกมที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่คืนนั่นเอง และผมจะให้คะแนนเกมนี้ที่ 8.5 คะแนนครับ โดยรวมแล้วการนำเสนอของมันอาจจะไม่ได้ถูกใจแฟนคลับทุกคนก็จริง แต่สิ่งที่เขาทำออกมาก็ต้องยอมรับว่าทำออกมาได้ดีมาก ทั้งในแง่ของแอคชั่นและก็ horror เลย แม้ว่าอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่กวนใจอยู่พอสมควร แต่ก็เชื่อเถอะครับว่าเนี่ยมันคือเกมดีมากจริงๆ แนะนำเลย และนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ทางที่ดีควรจะไปลองดูรีวิวเจ้าอื่นหรือไม่ก็ลองไปเล่นกันเองจะดีที่สุด แล้วสำหรับคนที่เล่นเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงกับภาคนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ฟังกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อย่างที่บอกครับว่านี่คือความเห็นส่วนตัวเท่านั้น ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างหลากหลายพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยมองหรอกว่าเกมมันจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ขอแค่มันทำออกมาได้ดีผมก็พอใจแล้ว แต่ถ้าเกิดใครจะมองไม่เหมือนผมก็ไม่ผิดแล้วนะ ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ ตามสบายเลย และสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้ก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ